ไม่อยากจะให้ลูกหลานเขาเนี่ย ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเรื่องพระเนี่ย จะเอาไปทำให้เสียของ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ถ้ามีใครอยากจะแบ่งปันเนี่ยนะ ก็แบ่งปันให้ไปได้ ในราคาที่แบบจับต้องได้
ครับ
เราก็ไปเจอแหล่งใหญ่ ๆ อยู่
ครับ
หลายแห่งแต่ละคน สามารถจะเข้าไปถึงแหล่งใหญ่ๆ
ครับ
ได้มีหลายแห่ง
ครับ
เราถึงได้พระมาเนี่ย เป็นเหมือนกับออกมาจากรังใหญ่
ครับ
แล้วบอกใบ้ให้นิดนึงว่ารังใหญ่ ๆ ที่เราไปได้มาเนี่ย เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
คือเราไม่ได้ คือหลายคนพูดถึงเวลาเราพูดถึงข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีอ่าไหนนะผู้สูงศักดิ์หลายคนบอกว่าเราอ้าง มีมีตัวตนจริงนะครับ มีตัวตนจริง
ก็ไม่อยากจะ
ผม
ก็ไม่อยากจะอ้างนะ
ผมสามารถพาไปพบได้นะครับ
เป็นพาไปพบได้ ถ้าใครอยากจะรู้
ใช่ครับ
แต่แต่ไม่บอกนะครับ
ใช่ครับ
กลัวเสียพระ
ไม่บอก
กลัวกลัว
เดี๋ยวลูกหลานบอกจะเก็บผ้าเก๊แจกผ้าเก๊อีก
อ่าครับผม
เป็นงั้น
ไปเดี๋ยวต่อไปนิดหนึ่งดีกว่า
โดนบูลลี่ไง
อ่า
นี่เดี๋ยวเทพเอาคุณสมบัติของของการได้พระแท้ของกลุ่มเราก่อนอ่ะ
อ่า
ปาประนัทมีสี่ข้อ
กลุ่มของพวกผมเนี่ย คุยกันมา คุณสมบัติที่คุณจะได้พระแท้เนี่ย มีอยู่หลักๆ เลยคือสี่อย่าง
ครับ
ในกลุ่มของพวกผมเนี่ยนะหนึ่งคุณต้องดูเป็น
ครับ
คุณเป็นพระแท้หรือเปล่า
ดูเป็น ถ้าคุณดูไม่เป็นเนี่ย คุณจะไปเห็นพระที่ไหน คุณก็จะอาจจะตีเก๊ตีเก๊ไปอย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุณดูไม่เป็นนะ แล้วทำไมถึงดูเป็น ก็นั่นคือรายละเอียดปลีกย่อยอีกตัวหนึ่ง
ครับ
คุณต้องศึกษา
ครับ
คุณต้องหาความรู้ เราจะไม่เอาหูไปฟังอย่างเดียวนะเนี่ยคือคุณสมบัติแรกคือหนึ่งคุณต้องดูเป็น คุณสมบัติที่สองคือ ต้องมีเงินซื้อด้วยนะ
ครับ
ดูเป็นแล้วไม่มีเงินซื้อเนี่ย ไม่ได้นะเพราะยุคนี้ไม่ใช่ยุคแจกพระไม่ใช่ไปเหมือน เหมือนไปทำบุญแล้วได้มาเหมือนเมื่อก่อน
พระเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว
ครับ
ใช่พระมีชื่อเสียง เริ่มมีราคาแล้ว แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเอาเงินหอบเงิน เป็นเงินแสนเงินล้านไปซื้อนะ
ทยอยเก็บเอา
มีแหล่งให้ให้คุณเก็บ
เงินน้อย
เยอะแยะ ในราคาแบ่งปันจับต้องได้
ครับ
ซื้อแบบลูกแบบหลานอะไรเงี้ยมีเยอะแยะ นี่คือคุณสมบัติที่สองต้องมีเงินซื้อ
แหลมปีกนะครับ
คุณสมบัติที่สาม
ปีกนะครับ
ต้องกล้าซื้อด้วยนะ
ครับ
บางคนเนี่ยไปเจอพระแท้ดูเป็น เงินมีซื้อ แต่ไม่กล้าซื้อ อันนี้ก็คือคุณไม่มีบุญ
ครับ
ไม่กล้าซื้อนะ